Little Girl น้องเล่นไม่เป็นนะโหมดเนี้ย ไม่จริงอ่ะ น้องฆ่าคนอื่นเนี่ยนะ Little Girl น้องบอกน้องเล่นไม่เป็น พี่ไม่เชื่อแล้ว
นี่เขาไม่ใช่ไม่ฆ่าอยู่ฆ่าอยู่ด้วยสอง
ไม่ คนนี้คือใครอ่ะเลขสองใหม่
Hunter เป็น Hunter เป็น
ไม่เป็นจริงถูกจริง
ไอ้ไงนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ยังไม่ได้บอกสินะโอเคโอเค
ยังไม่ได้บอกไอ้ว่า
บทไรประโยชน์มากรอวันตายดีกว่าขอ
เป็นครั้งแรกเลยอ๋อ
นี่คืออะไรไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
อะไรวะเนี่ยบอกกูบอกเรา
Mamma mia
ว่าไม่ยา
Mamma mia สนใจพิซซ่าหน้าอะไรครับ
เบอร์7ทำไมยืนอย่างนั้นตกใจหมด
หน้าเป็ดเปอร์นี่ครับ
เปปเปอโรนี่อยู่ได้เลย แล้วที่เอาเปปเปอโรนี่อยู่นะ
นั่นแหละ
แต่เนี่ยน่ากลัว
สวมบทอะไรดูไปไม่ได้เลย
ต้องปรับสามเส้นทางเหรอ
เบอร์สองคนนั้นอ่ะ Get away from me
Get away from me
Get away from me
ไม่ใช่
แต่ให้พ้น
เงียบมาก
เงียบ
Mamma mia สนใจพิซซ่าหน้าอะไรครับ
จริงด้วย
พี่เบอร์ห้า
เบอร์ห้ามีอะไรหรือเปล่า
ฮะ
เอาไม่เอาพิซซ่าได้เลย
เบอร์ห้าคือใครก่อนยังไม่รู้
ผมเองพี่
งงไปหมด
ห้าคนนั้นใครเอ่ย
ไงผมน้องชายพี่ไงยูน้องชายพี่ไงเขียด
อุ้ยอุ้ยเอาแล้ว
พี่ไง
อุ้ยไม่หยาบคายนะใครคำยงคำหยาบเลยตู้ปิดอะทำไงอะ
อ้อมค่ะอ้อมไป
ไปไม่ได้ปิดทำไงดี
ไปได้รอ
อะเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ เสียงคนเข้าประตู
ใช่ กุญแจหรือเปล่า
คืออะไรอะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะเสียงก็คือถ้าสมมติช่างทำกุญแจเข้าประตูน่าจะไม่มีเสียงค่ะ แต่นี้แมวเข้า
ใช่แต่มันเปิด
แล้วเสียอะไรอ่ะมัน
มันมีตัวแม่เชียร์หรือเปล่า
ระเบิด
ใครระเบิดใครระเบิด
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะฮะ
ใครระเบิดใครระเบิด
แย่แล้วหยุดนะในหมู่พวกเราตรงนี้มีคนเป็นระเบิด ในหมู่พวกเราตรงนี้มีคนเป็นระเบิด
ใครระเบิดอ่ะ
ไม่ใช่คนระเบิดไม่ใช่ว่าคนระเบิดตัวเองเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออคนระเบิดตาย
ผมอยู่ข้างนอกผมไม่โดน
เดี๋ยวเราคิดว่าจะ
ค่ะหรือเปล่าคะ
เออตกใจหมดเลย
ถ้าตายคนเดียวก็คือรู้เลย
เออ
เออจะ
โอเคชัดเจน
พี่โต้งพี่
ไม่โอ้ไม่พี่โต้ง
อะไร
โอเคชัดเจนคนระเบิดคือคนคนนี้โอเคครับผม
แล้วเราควรทำไงตอนนี้นะ
ทำใจแล้วทำเกมต่อ
ต้องหาฆาตกรอีกคนหนึ่งอ่ะ
อ้าวพี่โต้งฆาตกรเหรอ
ก็ถ้า
โอเคมาละ
ก็ไม่แปลก
โอเค
ก็คนเป็นโดนระเบิดตัวเองก็เหมือนคน
มันระเบิดตัวเองครับ
รู้ได้ไงว่าโดนระเบิดตัวเองทำไมนะ
น่าจะมีคนส่งระเบิดเจียววีให้นะคะมันจะได้ส่งต่อไม่ทัน
ไม่น่ามีโอกาสเป็นไปได้ แต่ถ้าคนตายแค่คนเดียว
ส่งเซียววีจริงก็มีโอกาสเป็นไปอยู่สองคนไม่สองก็หกถ้าเซียววีจริงอ่ะเพราะอยู่ใกล้พี่โตมากสุด
หรือไม่ก็เขาอาจจะส่งไว้เองตลอดก็ได้ค่ะ มันก็คิดได้หลายมุม
จะตัดผมออกไปเลยก็ได้นะเพราะว่าผมแม่งอยู่ไกลสุดเลยผมเนี่ยอยู่ไกลที่สุด
เราก็อยู่ไกลสุดเราก็อยู่ไกลสุดเหมือนกัน
ผมเห็น
คนร้ายน่าจะอยู่ในเหตุการณ์
ไปเป็นคนขายพิซซ่าต่อละไม่ทราบว่าอยากได้พิซซ่ารสอะไรครับเบอร์8
เดี๋ยวใครโหวตแจ๊ เดี๋ยวใครโหวตแจ๊
ไม่ใช่ว่าเขาโหวตตัวเองนี่ร้องไห้นะ
ไม่มีไม่มี
มีคนผลักออกจากรถครับ
ขี้เกียจทำ quest ไปอยู่ห้องกล้องได้ไหมเนี่ย
ความมีเฟส
อยากไปเป็นคนไทย เป็นคนไทย
ชอบเสือเหรอครับ
ใช่ อยากเป็นคนไทยอะไปอยู่ห้องกล้องนี่
ฮะ
ใครปิดไฟอ่ะเฮ้ย
นั่นแหละใครมีไฟ
ฉันเปล่าเด้อ
จำจุดดัด
เมื่อโอ้ยกูไปโดนพาหรือถูกทามเนี่ย
มืนไม่ไหว
เออมาตรงเฟซพอดี
โอ้
โอ้ยตกใจหมด
มังมาก
เออ
เฮ้ยเบฟ
ฉันอยากไปเป็นคนไทย
สายสอง
ไปเลย
อุ้ยเสียงอะไรเนี่ย
เสียงอะไร
ออกประตูป่ะ
ประตูเปิดหรือเปล่า
ฮะ
เสียงประตูเปิดหรือเปล่านะ
น่าจะ
เสียงประตูหรือเปล่า
เราว่าเราเรียกประชุมหน่อยไหม
ลองเช็คคนดูก็ได้ค่ะ กดเช็คคน
ใช้เบอร์6ว่ะ
อาจารย์
อ้าว
อ้าว
ไม่ต้อง
เฮ้ย
ผมแจ้งคุณสารภาพนะฮันเตอร์
เอาเลยไงๆก็รู้อยู่แล้วไม่น่าชนะ
วิ่งมาปุ๊บศพยังไม่ถึงพื้นวิ่งเข้าประตูต่อหน้าเลย
เป็นคนปลอมแปลงหรือเปล่า
วิ่งแบบไม่สนใจใยดีเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวยูอาจจะมีคนแบนก็ได้เออ
จริง
เดี๋ยว
ดู
แน่ใจ
กี่โมง
ใช่ใช่ ก็เกมนี้มันมีฆาตกรฆาตกรมีหลายแบบอ่ะเออ
จริง
บางทีอาจจะเป็นคนแบนฉันก็ได้เออ
ใช่หรือเปล่า
มีจริง ๆ ค่ะ มีจริงๆจริง
ได้มีจริงผมเคยใช้แล้ว
แต่ฮันเตอร์หลุดมาแล้วไงว่าชนะยาก
เออแล้วมันโอ้โหมันใส่ร้ายอ่ะเออ
ฮันเตอร์
อะไรพัด
ตอนแรกพูดว่าอะไรนะ
ตกมาแล้วดิตอนแรกอะ
เออ
อะไรวะ
นั่นแหละก็รู้ว่าแพ้อยู่แล้วว่า
แล้วตอนที่ขู่พี่กำลังจะคุย
รอดกี่โมง
จริงเหรอใครคือคู่หูพี่พี่ยังไม่รู้เลย
แล้วพี่เป็นใช่หรือเปล่าพี่ถึงรู้ว่ามีคู่หู
พี่ยังไม่รู้เลยว่าพี่เป็นคู่หูแจ็คไงคู่หูพี่อ่ะ
ที่ห้องกล้องเลยศพอะห้องกล้องเลยฮันเตอร์เอ๋ยไปทำอะไรเฮ้ไปค้าเลยแล้วก็หนีเยอะฮันเตอร์
เออ
เดี๋ยวนะนี่
เอ้ยใช่หรอคิดดี
คิดดีแล้วพี่
เออผมคิดดีแล้วพี่
ๆโอ้ยจบแล้วฉันโดนระเบิดตัวเองตายแย่มากเลยอนาถมากงงมาก
ว่า
อยู่นะ
ไปยังเหลือฆาตกรคนนึงพัสดุส่งของ
สืบทำ quest เร็ว ทุกคนทำ quest
แย่มากเลยอ่ะคือแบบก็ตอนแรกอ่ะจังหวะเมื่อกี้เออน่าจะเป็น hunter เพื่อพี่ถามหน่อยมันปิดไฟยังไงวะมันปิดไม่เป็นอ่ะ
กด M พี่
มันจะมี
อ๋อกด M
ใช่ครับ
กดอยู่
อ่ะแล้วทีนี้ใช่ไหมพี่ก็โอเคได้ระเบิดแล้วพี่ก็เข้าใจว่าเอ้ยมันขึ้นเทคสีแดงคือไปแปะอะ
สวย
อะไรเงี้ย
ไป
เอองงก็เลยแบบ
โอ้จบเลยกาตอนแรกกาจะยัดกล่อง hunter ซะหน่อย
ไอ้
โอ้โหดู
แย่มากอะ
โดนคนเลยออนโอ้โห
โอ้โห
พี่โต้ง
ผมใจบุญแค่ไหน
ไม่น่าโดนระเบิดตัวเองเลย
แค่ไหน
งงอ่ะ
โดนเนียนมากอะ
ขอเป็นอีกรอบเลยรู้สึกไม่สะใจเลยยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลย
พี่ฆ่าแล้วพี่ฆ่าตัวตาย
ยิงฆ่าตัวตายถูกต้อง
โอ้โห ก็ว่าอยู่แล้วทำไมพี่ต้องตายอ๋อเป็นระเบิด